เก่งจริงชิงค่าเทอมพบกับน้องคิวมัคคนายกน้อยจากจังหวัดสระบุรี ที่วันนี้พกธรรมะและสติปัญญา มาสู้เพื่อทุนการศึกษาสานฝันการเป็นครู มาให้กำลังใจน้องคิวไปพร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเก่งจริงชิงค่าเทอม
เก่งจริงชิงค่าเทอม
เด็กเรียนเก่งนะก็มาชิงค่าเทอมกับเรา
ครับถนัดเรื่องไหนเนี่ยส่งเข้ามาเลย
อ้าว commentator ทั้งสามท่านครับ
ครับท่านแรกครับ
Commentator ที่จะมาให้กำลังใจเด็กเก่งของเราในวันนี้ท่านแรกรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชชชมพูนิช ท่านที่สองนักแสดงหนุ่มมากฝีมือตัวพ่อของวงการนิววงศกรปรมัตถากร และท่านสุดท้ายอาจารย์พิเศษและวิทยากรด้านการท่องเที่ยวชุมชนมัคคุเทศก์อาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีดร.ชัชยาคงสวัสดิ์เกียรติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่าครับอ่า อ้าววันนี้เรื่องของเด็กเก่งที่จะมาชิงค่าเทอมกับเรานะครับ
ครับ
ชื่อว่าน้องคิว
ใช่
นี่อยู่ใกล้ๆนี่เองครับจากจังหวัดสระบุรีไปชมภาพชีวิตของน้องคิวกันครับ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันถวายสังฆทาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปณวิทย์อรุณศรีอายุสิบสี่ปีอยู่ที่โรงเรียนวัดมะขามเรียงจังหวัดสระบุรีครับ ตอนที่ผมอยู่โรงเรียนผมก็จะชอบทำกิจกรรมของโรงเรียนครับ ทุกเช้าเนี่ยผมก็จะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวดมนต์เคารพธงชาติและผมก็ยังเป็นประธานนักเรียนครับผมก็จะดูแลความสะอาดเรียบร้อยของโรงเรียนก็จะพาเพื่อนๆทำความสะอาดกวาดถูโรงเรียนครับ ถ้าโรงเรียนเขามีการแข่งวิชาการหรือเข้าร่วมการแข่งขันกับโรงเรียนอื่นๆถ้าผมเข้าร่วมได้ผมก็จะเข้าร่วมเป็นประจำครับ
น้อง อี คิว เหรอคะที่โรงเรียนน้อง อี คิว จะมีจุดเด่นสำหรับตัวของน้อง อี คิว เองก็คือจะเป็นนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมในทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนกิจกรรมของชุมชนแล้วมีกิจกรรมทางสำนักงานเขตพื้นที่มีการแข่งขันก็จะเข้าไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้รับรางวัลกลับมาที่โรงเรียนอย่างเสมอค่ะน้อง อี คิว นะคะนอกจากเป็นตัวแทนของโรงเรียนแล้วยังเป็นตัวแทนของชุมชนค่ะเพราะว่าน้อง อี คิว เป็นมัคคนายกน้อยนะคะเพื่อที่จะ ไปช่วยงานที่วัดมะขามเรียงด้วยแล้วก็ที่ชุมชนด้วยไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งนะคะน้อง อี คิว ก็จะเป็นผู้นำในการอาราธนาศีลด้วยนะคะ
งานหลักๆที่ไปเป็นมัคทายกนะครับก็จะต้อง เตรียมสถานที่ให้พระสงฆ์ เตรียมธูปเทียนหน้าพระพุทธเตรียม ถ้าเกิดมีการทำน้ำมนต์ก็ต้องเตรียมบาตรน้ำมนต์ด้วยครับนอกจากนี้ผมก็ยังจะต้องเตรียม สำรับอาหารให้พระสงฆ์ด้วยครับ เวลาวันพระหรือว่าบ้านใครมีงานก็จะมาเรียกหาผมไป นำสวดครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เวลาไปนำสวดบางทีก็ได้เงินบางทีก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้เรียกร้องก็แล้วแต่เขาจะให้มาเป็นค่าขนมครับ อพอได้เงินจากการไปสวดมนต์มาก็จะนำมาเก็บไว้เพื่อรวบรวมไปซื้อของดีๆให้ปู่ทวดได้กินครับ บ้านผมอยู่กันสามคนครับมีผมย่าแล้วก็ปู่ทวดครับปู่ทวดเป็นคนป่วยติดเตียงครับ แล้วก็ย่าเป็น โรคปวดขาครับ ครับซึ่งท่านสองคนก็แก่มากแล้วครับก็ตอนมาอยู่กับท่านนะครับผมก็จะช่วยแบ่งเบาภาระท่านโดยการซักผ้าทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวให้ท่านกินครับแล้วก็ช่วย เช็ดตัวให้ปู่ทวดครับ พ่อกับแม่ผมเขาอยู่บ้านไม่ไกลจากตรงนี้หรอกครับเขาทำอาชีพทำนาครับนอกจากทำนาแล้วพ่อกับแม่ก็ยังรับจ้างทั่วไปด้วยครับสามร้อยถึงห้าร้อยบาทก็ต้องแบ่งใช้สองบ้านครับ เงินที่พ่อกับแม่ให้มาผมก็จะนำมาซื้อกับข้าวทำให้ปู่ทวดกับย่ากินครับแล้วก็เก็บไว้ซื้ออาหารเสริมให้ท่านด้วยครับในทุกๆวันที่ตื่นมาผมก็จะเตรียมอาหารให้ปู่ทวดกับย่ากินเสร็จผมก็จะไปโรงเรียนครับ เวลาที่ปู่ทวดและย่าเจ็บป่วยผมก็อยากให้ท่านหายไวๆไม่อยากให้ท่านต้อง ทรมานนะครับบางทีที่ย่าเขาปวดขาเนี่ยเขาก็ปวดจนนอนไม่ได้เลยครับ ผมก็เป็นห่วงย่าในเรื่องของอ่าโรคที่เขาเป็นอยู่ครับ อ่าย่าเขาจะมีอาการชาบริเวณปลายขาเวลาที่ผมไปโรงเรียนท่านก็จะอยู่กับ ปู่ทวดสองคนครับเวลาท่านเข้าห้องน้ำถ้าเกิดล้มไปก็จะไม่มีใครเห็นก็จะเป็นห่วงท่านตรงนี้ครับ
เพราะย่าก็เป็นโรคหลายโรคป่วยไม่สบาย เป็นความดันไขมันปวดขาปวดหลังกระดูกทับเส้นก็ช่วยดูแลทุกอย่าง เขาทำทุกอย่างเขาไม่เคยบ่นไม่เคยรังเกียจอะไรเลย
ความฝันของผมคือ การเป็นครูครับ ที่ผมอยากเป็นครูเพราะว่า ผมอยากสอนเด็กครับการที่ได้เป็นครูนะครับ เป็นงานที่มั่นคงครับ
น้องคิวอยากเป็นครูก็ไปหาไปหาตังค์ที่ไหนส่งเขา ก็ต้องพ่อแม่เขาก็ช่วยกัน ก็ต้องกัดฟันสู้ส่งเขาจนได้แหละ
ตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นชั้นม สาม ซึ่งโรงเรียนของผมเนี่ยเป็นโรงเรียนขยายโอกาสก็จะมีแค่จบชั้นม สาม ผมก็จะต้องไปเรียนที่อื่น ซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เช่นค่าเดินทางค่าเทอมครับ ผมก็ไม่อยากให้พ่อกับแม่ต้องไปกู้ยืมเป็นหนี้เป็นสินครับ ทุกวันนี้ท่านก็ทำงานเหนื่อยมากพอแล้ว ก็ไม่อยากให้ท่านเหนื่อยมากกว่าเดิมครับ
พี่คิวตั้งใจนะลูกค่ะอนาคตของตัวเอง สู้ๆ
เชิญครับเชิญครับคิวครับลูกเชิญครับแนะนำตัวอีกสักครั้งครับลูกเชิญครับสวัสดีครับ
ฟังเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับผมชื่อเด็กชายปณวิทย์อรุณศรีมาจากโรงเรียนวัดมะขามเรียงจังหวัดสระบุรีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
อืมเห็นภาพชีวิตตัวเองแล้วเป็นไงบ้างลูก
เราก็ต้องสู้อะครับชีวิตเราเป็นอย่างนี้ครับ
ต้องสู้เนาะ เออก็ต้องสู้
ครับ
หนักเหมือนกันนะนี่เนาะ
ใช่ครับ
ไหวไหมลูกเคยมีแอบร้องไห้มีบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ เราจะเปลี่ยนเวทีเก่งจริงๆค่าเทอมเป็นศาลาการประเรียนไหมอาจารย์วันนี้
มัคคนายกน้อยใช่ไหมเขาเรียกแบบ
เออ มัคคนายก
ใช่ครับ
นี้ใช่ไหมเราไปเป็นมัคคนายกน้อยได้ยังไงฮะจุดเริ่มต้น
เออ
ตอนแรกเนี่ยผมก็จะเข้าไปอ่าช่วยงานที่วัดเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
อ่า
อ่าพอดีมัคทายกของที่วัดเนี่ยท่านเสีย
อืม
ผมก็เลยได้อ่ามีโอกาสลองทำแล้วก็เลยฝึกฝนมาเรื่อยๆจน
อืม
ถนัดครับ
โอ
อ๋อ
้ เห็นภาพชีวิตแล้วเป็นไงอาจารย์ดูแล้ว
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องของจิตอาสา คือแทนที่จะใช้เวลาของตัวเองไปในเรื่องของการเที่ยวเล่นหรือหาความสุขใส่ตัว ก็ต้องมาดูแลคุณปู่คุณย่า บุคลิกต่างๆของเขาเนี่ยผมว่ามันเหมาะทุกอย่างจริงๆนะ ในการที่จะเป็นมัคคนายกอย่างที่น้องแชมป์บอกเนี่ยเป็นตัวจริง
อืม
อืม
ได้เลยนะตอนนี้
ครับ
อืม
อืม
ครับ
อ้าวพี่นิวดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
มสองขึ้นมสามใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่ครับ
สิบสี่
ครับ
ผมยังดีดลูกแก้วปีนต้นไม้อยู่เลยครับ ผมยังไม่สามารถได้ครึ่งของน้องเขาเลยครับ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขามีพลังบวกอยู่รอบๆตัวครับอาจารย์คนที่อยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยได้รับพลังบวกจากเขาเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยนะ
ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ใช่
ทั้งๆที่อายุสิบสี่เองนะครับ
ใช่ใช่คือโตโตเกินตัวมาก
หนู ใช่ครับหนูโตเกินตัวมากแล้วหนูก็มีความรับผิดชอบมีวุฒิภาวะมีทุกอย่างพร้อมแล้วแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าอีคิวอยากเป็นคุณครูจริงๆนะลูก
ครับ
หนูจะต้องเป็นคุณครูที่ดีมากๆ
ครับ
อืม
อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นก็คือน้องเป็นเด็กที่มีความพยายาม คือต้องกลับบ้านมาดูแลผู้สูงอายุ ไม่เห็นมีเวลาในการอ่านหนังสือทำการบ้าน แล้วในวันเสาร์อาทิตย์คุณก็ยังไปเข้าวัดนะคะ
อืม
อืม
อา
ใครที่ร้อนๆเข้ามาเจอน้องน่าจะ
เนาะ อืม
เย็นสบายนะคะ ก็อยากให้มีคุณครูแบบนี้เยอะๆนะคะ ดู ฟังแล้วสบายๆเย็นๆดูไม่ดุนะคะ
อืม
เด็กๆจะได้ตั้งใจเรียนนะคะ
เด็กจะปีนรั้วโรงเรียนหนีไปไหมเนี่ย อาจารย์ครับแนะนำตัวเองหนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครูเบลนะครับนายสยามศักดิ์เรื่องกระโทกครับอ่าสอนอยู่โรงเรียนวัดมะขามเรียงครับเป็นครูที่ปรึกษาน้องคิวครับ
อ่า
ลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับน่ารักครับเป็นเด็กกิจกรรมที่โรงเรียนครับเวลาโรงเรียนมีงานก็จะช่วยเหลือตลอดครับ
โอ้แบบนี้ กิจกรรมแน่นมากเลยนะเห็นบอกเป็นเด็กกิจกรรมการเป็นประธานนักเรียนเนี่ย
ฮะ
นิ่งๆแบบนี้เอาอยู่เหรอ
อยู่ครับ
เขาเป็นประธานนักเรียนด้วยนะ
อืมก็เพื่อนๆก็น้องๆก็จะเกรงใจไง
เพราะว่านิ่งเหรอ
คุณ เออเพราะนิ่งๆแบบนี้คุณแชมป์จะกล้าดื้อกับเขาเหรอ
เคยเคยสวดมนต์พาคุณคุณย่าคุณทวดสวดมนต์ไหมที่บ้าน
เคยครับ ที่บ้านก็จะสวดมนต์เป็นประจำครับ
เหรอโอ
โอ้โห
อ๋อ
้ ได้บทไหนบ้างครับสวดอยากลุงทงอยากฟังสักบทหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
เอาสั้นๆก็ได้
ก็ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปิมะยัง
วิสุงรัตนาทายะ ชลเนนะสห
ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
สาธุ
ที่ผมจะบอกว่าเสียงของเขาอะ
ใช่
ใช่
อีกนิด
เลย
เลยอ่ะ
ใช่เลย
นึงเป็นพระเป็นพระ
ใช่เลยอ่ะ
แบบนี้เลย
แล้วอ่ะสวดเป็นพระเลย
แล้วเย็นมากอ่ะ
เออ
นะ
ใช่เลยอ่ะ
ครับ
วิชาที่จะมาเก่งกับเราอย่าบอกว่าพุทธศาสนา
ก็มีพระพุทธศาสนาประวัติศาสตร์แล้วก็คิดเลขเร็วครับ
คณิตด้วย
โอ้โห
เฮ้ยทำไมหลากหลายขนาดนี้เอ
อ่า
เอาเพื่อเพื่อ
เก่งทุก
อ
อ่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับญาติโยมทั้งหลายเปลี่ยนช่องไปไหนไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาครับเก่งจริง
วิชา
ชิงค่าเทอม
ชิงค่าเทอม